เริ่มเรื่องมาที่ชายหนุ่มสองคน พวกเขาเองก็จะเป็นโจรนะครับมุ่งเดินทางมาที่สุสานแห่งนี้ เพื่อทำการปล้นเอาทรัพย์สมบัติอะไรต่างๆนะครับ แต่ทว่าในจังหวะนั้นเองในขณะที่พวกเขานั้นกำลังมุ่งเดินทางเพื่อหนีออกไปจากที่นี่ มันก็มีหญิงสาวคนหนึ่งมุ่งเดินทางโดยการขี่มอเตอร์ไซค์แว้นมาอย่างหล่อเท่นะครับทำการเข้าโจมตีทั้งสองคนนั้นไปนะครับ และแล้วตัวเธอก็สามารถจับตัวโจรทั้งสองคนนี้ได้ในที่สุด ก่อนที่เธอจะใช้โทรศัพท์ของเธอในการถ่ายรูปเอาไว้นะครับ เก็บเป็นหลักฐานว่าเธอนั้นสามารถจับโจรทั้งสองคนนี้ได้นะครับ ส่งไปให้พระเอกได้ดู แต่ในจังหวะนั้นพระเอกก็ไม่ได้ว่างนะครับผมพระเอกก็ได้ตอบข้อความมาหาเธอ ว่าขอโทษด้วยข้าไม่ว่างมีธุระเยอะจริงๆ จึงทำให้ตัวเธอก็ทำได้เพียงแค่บ่นพระเอกไปนะครับ มีแค่ข้ออ้างทำงานทีไรนี่ก็คือแบบว่ามีเรื่องมีราวทุกๆทีนะฮะแต่ในระหว่างที่ตัวเธอนั้นกำลังเผลออยู่นะครับ มันก็ทำให้โจรพี่ชายตัวมันที่สามารถฟื้นสติกลับขึ้นมาได้ ในตอนนี้ก็พยายามจะรีบหนีออกไปจากที่นี่ไปนะครับ ก็ไม่ได้สนใจน้องชายของเขาเลยแม้แต่น้อยหนีออกไปจากที่นี่เพื่อเอาชีวิตรอดคนเดียวนะครับ แต่ในจังหวะนั้นแม่นางชูเชียที่ได้หันไปเจอพอดีนะครับ ตัวเธอก็คงจะไม่ปล่อยให้รอดออกไปง่ายๆอยู่แล้วนะครับ จะต้องจับตัวจับกลุ่มไปให้ได้ทั้งสองคน ตัวเธอก็พยายามมุ่งไล่ล่าตามจับตัวชายหนุ่มคนนั้นให้จงได้ แต่ตัวเขาก็ไม่ยอมให้จับไปง่ายๆเหมือนกัน ในตอนนี้ก็พยายามที่จะทำการนำเอาไดนาไมต์ออกมา มันก็จะเป็นคล้ายๆระเบิดนะครับ ในการโยนเขาเพื่อโจมตีสกัดแม่นางชูเชียเอาไว้ แต่ทว่าแม่นางชูเชียนี้ก็ได้ทำการพุ่งเข้าไปกระโดดเตะสวนกลับคืนนะครับ ก็ทำให้ระเบิดไดนาไมต์ก็ถึงกับตูมตามระเบิดดังสนั่นไปทั่วบริเวณรอบๆเลยทีเดียวนะครับ แต่ทว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้หนีรอดออกไปจากแม่นางชูเชียได้ง่ายๆ ในตอนนี้รู้ได้แล้วนะฮะว่าถ้าเกิดว่าหนีต่อไปยังไงก็ไม่รอดแน่ๆนะครับ ทางเดียวที่จะสามารถทำได้ ก็คงต้องต่อสู้ให้ถึงที่สุดเท่านั้นนะครับ ตัวเขาเองก็พยายามที่จะงัดเอาอาวุธออกมา มันก็จะเป็นคล้ายๆพวกขุดสมบัตินั่นแหละครับผม มีอยู่ตอนนี้ก็จะทำการพุ่งเข้าโจมตีแม่นางชูเชียไป แต่ก็ยังดีที่แม่นางชูเชียนะฮะมีความเทพอยู่แล้วนะครับ มีไหวพริบในการต่อสู้สูง ก็ได้พุ่งเข้าโจมตีเธอไปนะครับ ก็เรียกได้เลยว่าการเตะของเธอทีเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ทำให้สถานที่ที่อยู่บริเวณรอบๆนี้ ดินที่อยู่ด้านใต้นะครับทำการล่วงตกลงเป็นรูโบขนาดใหญ่นะครับ และก็ทำให้พวกเขาทั้งสองล่วงตกลงไปยังด้านล่างในที่สุดนะครับ แถมเมื่อแม่นางชูเชีย ตัวเธอได้ตกลงมาด้านล่างของหุบเขาแห่งนี้แล้ว ก็ดูเหมือนว่าตัวเธอจะสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่างนะครับ สถานที่แห่งนี้มันก็จะเป็นคล้ายๆสุสานโบราณในตำนานนะครับ ตัวเธอก็ได้ไปเห็นป้ายนะฮะ มันก็จะเป็นสุสานขุนนางทหารเก่าที่ถูกสร้างขึ้นมาในสมัยก่อนหน้านั้นนะครับ ซึ่งตัวเธอที่จะพยายามสำรวจดูบริเวณรอบๆนะครับ เพื่อหาสถานที่ที่จะสามารถออกมาจากที่นี้ได้ แต่ในจังหวะนั้นเองมันก็มีเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับมันก็จะมีหุ่นยักษ์ตัวขนาดใหญ่นะฮะเป็นหุ่นยักษ์ที่คอยเฝ้ายามอยู่ยังสถานที่นี้มันก็ดันมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งได้ทำการเข้าโจมตีเธอมานะครับจนตัวเธอที่เห็นแบบนี้ก็ไม่อยู่อีกต่อไปแล้วนะฮะพยายามที่จะหนีออกไปจากที่นี่เพื่อเอาชีวิตรอดให้จงได้และภาพก็ตัดมาทางด้านของพระเอกของเรานะฮะซึ่งพระเอกก็จะมีนามว่าฟางอีเป็นพระเอกของเรื่องนี้นะฮะซึ่งพระเอกที่กำลังนั่งเฝ้าหลุมศพของอาจารย์ของเขาเนื่องด้วยที่อาจารย์ของเขาก็ได้ตายไปแล้วเรียบร้อยนะครับพระเอกก็ได้นึกถึงย้อนอดีตกลับไปนะฮะในตอนที่เขานั้นได้เกิดมาสิ่งเดียวที่เขานั้นจำได้ก็จะเป็นอาจารย์ของเขานั่นแหละครับผมที่เลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กนะครับสิ่งที่อาจารย์ของเขาได้ทิ้งเอาไว้ก่อนตายก็จะมีเพียงแค่จี้ชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งจี้นี้ก็จะมีชื่อจี้ว่ากาบาร่านะฮะก็ไม่รู้ว่ามันเป็นจี้อะไรนะครับพระเอกไม่รู้เลยจนในตอนนั้นตอนที่เขานั้นตกอยู่ในอันตรายนะครับกำลังที่จะมีรถคันหนึ่งวิ่งชนเข้ามานะฮะเนื่องด้วยที่พระเอกก็เห็นแมวนอนอยู่กลางถนนนะครับตัวเขาก็เลยพยายามที่จะช่วยแมวนั้นเอาไว้แต่มันก็จะมีรถยนต์คันหนึ่งพุ่งเข้ามาเพื่อชนเขานะครับก็ยังดีที่พระเอกนั้นสามารถสัมผัสถึงพลังบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในจี้ของเขาได้นะครับเหมือนกับมันมีเคล็ดลับวิชาที่ซ่อนเอาไว้ตัวเขาสามารถเรียนรู้เคล็ดลับวิชานั้นได้อย่างรวดเร็วในตอนนั้นเองก็เลยได้ใช้เคล็ดลับวิชานั้นในการช่วยชีวิตของตนเองเอาไว้ได้ทันเวลาพอดีนะฮะสามารถหยุดรถที่กำลังชนมาได้อย่างง่ายดายก่อนที่พระเอกจะเดินรอดออกไปแบบเท่ๆนะครับจนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาตัวเขาก็สามารถเรียนรู้เคล็ดลับวิชาต่างๆของจี้นี้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับแต่สิ่งที่พระเอกนั้นรู้จากอาจารย์ตัวเขานั้นที่ได้จี้มานี้เป็นจี้ที่ได้รับมาตั้งแต่เกิดนะครับเป็นพ่อแม่ของเขาที่ทิ้งเอาไว้ให้แต่ก็ไม่รู้นะฮะว่าพ่อแม่ของเขานั้นเป็นใครมาจากไหนและก็ยังไม่รู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของตนเองว่าที่จริงแล้วเขานั้นเป็นใครกันแน่ทำได้เพียงแค่สงสัยเท่านั้นนะครับในระหว่างที่พระเอกนั้นกำลังนั่งแบบเฝ้าหลุมศพอาจารย์ของเขามันก็มีสัญญาณที่ติดต่อมาจากน้องชายของพระเอกนะครับไม่ใช่เป็นน้องแท้ๆนะฮะจะเป็นสหายร่วมรบร่วมทุกข์ร่วมสุขพระเอกมานะครับซึ่งพวกเขาก็ได้ติดต่อมาหาพระเอกว่าในตอนนี้มันเกิดปัญหาใหญ่ขึ้นแล้วนะครับจึงทำให้พระเอกที่ได้ยินเช่นนี้ก็ไม่รอช้าก็รีบมุ่งเดินทางไปหาเหล่าสหายของเขาเหมือนกันนะครับซึ่งทุกคนที่ได้มาเจอกับพระเอกพวกเขาก็ได้เล่าความจริงให้กับพระเอกได้รู้นะครับจะเป็นสหายอีกคนหนึ่งของเขาก็จะเป็นแม่นางชูเชียในตอนนี้ตัวเธอนั้นได้หายไปซึ่งพระเอกที่ได้ทำการวัดดวงวัดค่าพลังของเธอดูก็ได้พบว่าตัวเธอในตอนนี้กำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบากแล้วมันมีอันตรายที่เกิดขึ้นกับเธอนั่นเองนะครับพระเอกในตอนนี้ไม่รอช้าในการรีบมุ่งเดินทางตามเธอไปเหมือนกันนะครับเป็นสถานที่ที่เธอนั้นเคยส่งรูปมาก่อนหน้านี้นะครับซึ่งพระเอกพอมุ่งเดินทางมาถึงเท่านั้นแหละครับก็ได้มาเจอกับหลุมขนาดใหญ่นะครับก็ไม่รู้ว่าหลุมนี้มันคืออะไร พระเอกที่ทำการใช้พลังของเขาอาวุธวิเศษบางสิ่งบางอย่างเพื่อตรวจสอบสัมผัสดูนะครับว่าที่อยู่ของแม่นางชูเชียนั้นตัวเธอนั้นอยู่ที่ไหนกันแน่แต่พระเอกก็ยังไม่สามารถสัมผัสได้นะครับที่แน่ๆพอจะรู้ได้เลยว่าตัวเธอก็คงจะต้องอยู่ในสถานที่แห่งนี้แน่นอนนะครับอยู่ที่ไหนที่หนึ่งของสุสานแห่งนี้แต่ที่แน่ๆพระเอกก็รู้ได้เลยนะฮะว่าหลุมนี้มันจะต้องเป็นหลุมที่มีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในนั้นแน่ๆแต่ก็ยังไม่กล้าที่จะลงไปนะครับเพราะว่ามันจะต้องมีอันตรายที่ซ่อนอยู่อย่างแน่นอนแต่สิ่งที่พวกเขานั้นได้มาเจอที่สุสานแห่งนี้ก็จะมีชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับก็จะเป็นน้องชายของกลุ่มโจรที่แม่นางชูเชียได้จับพวกเขาเอาไว้นะครับส่วนพี่ชายก็ได้ตายไปแล้วเรียบร้อยนะฮะตกลงไปในหลุมตายห่าไปแล้วโดยพระเอกก็พยายามที่จะถามข้อมูลเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าก่อนหน้านี้มันเกิดขึ้นอะไรกันแน่และเจ้าพอที่รับรู้คนที่อยู่ในรูปไหมซึ่งตัวเขาก็รู้อยู่แล้วนะฮะว่าแม่นางจูเชียผู้นี้เป็นคนที่ไล่ล่าตามจับตัวพวกเขานะครับกลัวเขาก็รู้ว่าจะต้องมีความผิดแน่ๆนะฮะก็เลยไม่อยากที่จะบอกความจริงแต่ก็ถูกพระเอกขู่ไปนะฮะไม่บอกความจริงก็โดนเล่นงานเหมือนเดิมสุดท้ายตัวเขาเองก็ต้องยอมบอกความจริงไปนะครับว่าแม่นางชูเชียได้ตกลงไปที่หลุมนี้แล้วเรียบร้อยนะครับพระเอกที่ได้เห็นเช่นนี้แล้วตัวเขานั้นก็พอจะสัมผัสได้เลยนะครับเนื่องด้วยที่กาบาลาที่อยู่บนคอของเขานั้นมันมีสิ่งที่ผิดปกติไปแสดงว่ามันจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับกาบาลาของเขาแน่นอนนะครับพระเอกก็ต้องรีบมุ่งเดินทางไปดูเหมือนกันก็จะมีสหายของเขาก็คอยติดตามไปด้วยผมจะขอเรียกว่าพี่ยักษ์กับพี่อ้วนละกันนะครับซึ่งหลังจากที่พวกเขามุ่งเดินทางมายังด้านล่างแล้วพระเอกก็ได้มาเจอกับสุสานเก่านะครับเป็นสุสานโบราณในสมัยอดีตเป็นเหล่าทหารขุนนางนะครับที่ถูกฝังเอาไว้ยังสถานที่แห่งนี้นะครับซึ่งพระเอกที่พยายามสำรวจสัมผัสดูตัวเขาก็ได้ไปเจอกับห้องโถงขนาดใหญ่ก็คิดว่าก็คงจะต้องเป็นจุดศูนย์กลางแกนกลางของสุสานแห่งนี้อย่างแน่นอนนะครับแต่พระเอกก็ได้บอกกับทุกคนไปว่าห้ามไปสัมผัสหรือว่าจับอะไรที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้เพราะพวกเขาก็ยังไม่รู้นะฮะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขานั่นเองนะครับแต่พี่อ้วนก็ดันซนพี่อ้วนได้ไปเห็นกับหยกนะฮะไม่ใช่หยกเป็นคิตตันนะครับผมทำการหยิบเอาคิตตันมาเพื่อมาให้พระเอกดูแต่พอพระเอกที่เห็นเท่านั้นแหละครับก็บอกให้พี่อ้วนนั้นอย่าไปจับมันนะครับไม่ทันแล้วพี่อ้วนทำคิตตันนั้นหล่นลงพื้นมันก็มีคล้ายๆกับออร่าพลังวิญญาณโพยพุ่งออกมาทำการเปิดค่ายกลที่อยู่ที่นี่ทำให้พวกหุ่นที่แบบว่าโจมตีแม่นางชูเชียก่อนหน้านี้พวกมันมีชีวิตกลับขึ้นมาอีกครั้งได้ทำการเข้าโจมตีกลุ่มพระเอกไปนะครับแต่ในความเทพของพระเอกแล้วนะฮะพระเอกก็ได้ทำการเคลื่อนที่ด้วยพริบตาเป็นพลังที่เขานั้นมีอยู่ในตอนนี้ได้ทำการเข้าโจมตีสกัดจุดเหล่าพวกปีศาจพวกนั้นไป จนพวกมันเองก็ได้หยุดนิ่งกลับลงไปอีกครั้งนะครับซึ่งพระเอกก็เห็นก็พอจะรู้นะครับพลังที่ทำให้พวกมันสามารถมีชีวิตได้ก็คงจะต้องเป็นพลังแห่งความมืดนะครับตั้งแต่สมัยอดีตที่ถูกปกป้องเพื่อที่จะทำการปกป้องสุสานแห่งนี้เอาไว้นะครับแต่พอพวกเขาได้ไปเจอกับโลงศพที่ตั้งอยู่ตรงกลางสุสานพี่ยักษ์เราก็ไม่รู้นะว่าโลงศพนี้มันคืออะไรเพียงแค่ไปสัมผัสดูเท่านั้นนะครับโลงศพมันก็ได้เปิดออกมาสิ่งที่พวกเขาได้ไปเจออยู่ในโลงศพมันก็ดันเป็นร่างของแม่นางชูเชียซะงั้นเลยครับซึ่งตัวเธอก็ได้ลุกพรวดขึ้นมาจากโลงศพนี้แต่ทว่ามันก็ไม่ใช่ร่างตัวตนที่แท้จริงของเธอแต่อย่างใดเหมือนกับว่าตัวเธอนั้นถูกครอบงำด้วยพลังแห่งความมืดไม่รอช้าในการเข้าโจมตีพระเอกเลยนะครับซึ่งพระเอกที่รู้นะฮะว่าแม่นางชูเชียก็จะเป็นสหายของเขานะครับถ้าเกิดว่าโจมตีเธอไปเธอได้รับบาดเจ็บมันก็จะมีผลกระทบต่อเธอพระเอกก็พยายามป้องกันการโจมตีของเธอเอาไว้เพื่อหาวิธีในการช่วยเหลือและก็ดึงสติของเธอนั้นกลับมานะครับในตอนนี้ตัวเธอที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ทำการโจมตีทุกคนที่อยู่ตรงหน้านะฮะแต่ก็ยังดีที่พระเอกสามารถเปิดใช้รูปแบบพลังของเขาพลังแห่งจีกาบาลานะฮะทำการควบคุมเธอเอาไว้ได้ทันเวลาพอดีนะครับพยายามที่จะดึงเอาพลังแห่งความมืดออกมาจากร่างกายของเธอและแล้วก็สามารถทำได้สำเร็จนะครับก่อนที่พวกเขาก็จะต้องรีบมุ่งเดินทางออกไปจากที่นี้เพราะมันก็กำลังที่ตัดถล่มลงมาแล้วนั่นเองนะครับถึงแม้พระเอกจะสามารถช่วยชีวิตแม่นางชูเชียเอาไว้ได้มันก็ยังมีผลกระทบที่ตามมาต่อเธอเหมือนกันเพราะพลังความมืดที่อยู่ในร่างกายของเธอนั้นมันยังไม่สามารถขับออกมาได้หมดนะครับภายในระยะเวลา1เดือนนี้ถ้าเกิดว่าพวกเขาไม่สามารถขับพลังความมืดออกจากร่างกายของเธอได้เกรงว่าตัวเธอก็คงจะไม่รอดแน่ๆนะฮะแต่พระเอกก็จะไม่ยอมปล่อยให้เธอนั้นตายอยู่แล้วนะครับก็คงจะต้องหาสถานที่ที่มีพลังหยินบริสุทธิ์มากๆเพื่อทำการขับพลังแห่งความมืดออกจากร่างกายของเธอไปนะครับจึงทำให้พี่อ้วนที่ได้ยินเช่นนี้นะฮะก็พยายามตรวจสอบหาสถานที่ที่มีพลังหยินมากๆนะครับเป็นคล้ายๆกับสุสานแบบนี้นะฮะผมเพื่อที่จะทำการรักษาตัวแม่นางชูเชียนั่นเองนะครับจนท้ายที่สุดแล้วพวกเขานั้นก็หาข้อมูลจนได้สถานที่แห่งนั้นมีคนที่มีนามว่าอาหมิงนะฮะเคยไปพบเจอกับมันมาก่อนพวกเขาจะต้องมุ่งเดินทางไปหาอาหมิงเพื่อให้อาหมิงนั้นนะฮะพาเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้นนั่นเองนะครับพระเอกก็ต้องรีบมุ่งเดินทางไปสถานที่แห่งนั้นเลยแถมเมื่อพระเอกมุ่งเดินทางมาถึงแล้วก็จะเป็นคล้ายๆกับหมู่บ้านของอาหมิงหมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านแห่งการค้าไม้ใครที่อยากได้ไม้ดีๆนะฮะก็จะสามารถมาหาซื้อยังสถานที่แห่งนี้ได้แถมเมื่อกลุ่มพระเอกมุ่งเดินทางมาถึงแล้วก็กำลังจัดงานประมูลขึ้นอยู่พอดีนะครับอาหมิงก็ได้นำเอาไม้ฮวงฮาวาลีของเขานำมาประมูลให้แก่คนที่อยากได้แต่พอปรมาจารย์เจ้าตัวเขาก็จะเป็นนักตรวจสอบนักดูไม้เป็นอย่างดีนะฮะมีการศึกษาข้อมูลมาอย่างดี ก็เรียกได้เลยว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงพอสมควร พอตัวเขาได้ทำการตรวจสอบดูแล้วนะฮะตัวเขาเองก็วิเคราะห์ได้ว่าไม้ฮวงฮาวาลีของอาหมิงนั้น มีคุณภาพไม่ดีสักเท่าไหร่ เนื่องด้วยที่เนื้อภายนอกมันดูไม่เนียนนะฮะ เนื้อภายนอกมันดูเก่าเกินไป กลิ่นของมันก็ยังไม่ค่อยจะหอมอีกด้วย แสดงว่ามันจะต้องเป็นไม้ที่ไม่ค่อยมีคุณภาพมากๆนะครับ ในการที่จะซื้อขายในตลาดนั้น ราคาก็ค่อนข้างที่จะต่ำมากพอสมควร จึงทำให้ในตอนนี้เจแว่นของเราที่ได้ยินแล้วนะครับ เจแว่นก็ได้ตั้งราคาในการประมูลไม้ฮวงฮาวาลีของอาหมิง ในราคา 80,000 เหรียญทองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นราคาที่ต่ำมากๆ ในการที่อาหมิงนั้นจะรับได้นะครับ แต่ทว่าอาหมิงก็ยังไม่ยอมขาย เนื่องด้วยที่ไม้ฮวงฮาวารีนี้ ตัวเขาก็ได้คัดสรรมาเป็นอย่างดี การที่เขานั้นจะสามารถตัดไม้ฮวงฮาวารีนี้ได้ มันก็จะเป็นหลายปีเลยทีเดียวนะครับ ที่จะสามารถตัดมันขึ้นมาได้อีกหนึ่งครั้งทำให้อาหมิงในตอนนี้ก็พยายามที่จะขอราคาที่สูงกว่านี้ เพราะในราคานี้แล้ว ตัวเขาเองก็ไม่สามารถหาเงินไปรักษาหลานสาวของเขาได้อย่างแน่นอน โดยหลานสาวของเขาในตอนนี้ก็จะป่วยเป็นอัมพาตครึ่งท่อนล่างนะครับ โดยการเป็นอัมพาตนี้ก็จะเกิดจากอุบัติเหตุนะครับพ่อและแม่ของเขาก็ได้เกิดอุบัติเหตุรถคว่ำนะครับ หลานสาวของเขาก็จะมีคนที่เหลือรอดคนเดียวนะฮะ ปรมาจารย์เจ้าก็ได้บอกกับท่านอุโสหรือว่าท่านอาหมิงผู้นี้ไป ถ้าเกิดว่าไม่ยอมขายในราคา 80,000 เหรียญ มีอีกวิธีหนึ่งที่อาจจะได้ราคาที่สูงขึ้น มันก็จะเป็นการผ่าดูนะครับ ถ้าเกิดว่าข้างในเป็นไม้ชั้นยอด ก็จะได้ราคาที่ดีขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผ่าไปแล้ว มันไม่ได้เป็นไม้ชั้นดีไม่มีราคาเลย ก็อาจจะไม่ได้สักบาทเดียวเลยทีเดียวนะฮะ จึงทำให้ท่านอาหมิงที่ได้ยินเช่นนี้ ตัวเขาเองก็เลยได้ตัดสินใจกำขี้ดีกว่ากำตดนะฮะ เป็นสุภาษิต ตัวเขาก็คิดว่าจะยอมรับในข้อเสนอนี้ ขายในราคา 80,000 เหรียญทอง แต่ทว่าก็มีพระเอกนะครับมาขัดเอาไว้ ตัวเขานั้นยอมที่จะซื้อมันในราคา 200,000 เหรียญทองเลยทีเดียวนะครับ เป็นราคาที่สูงพอสมควร ซึ่งพระเอกในตอนนี้ ตัวเขานั้นก็คิดว่าไม้ฮวงฮาวารีของอาหมิงที่ได้มานั้น เป็นไม้ฮวงฮวาลีที่มีคุณภาพมาก แต่ทว่าปรมาจารย์เจ้าไม่สามารถตรวจสอบสัมผัสได้ในจุดที่ลึกของมันนะครับ พระเอกมีพลังแห่งการหยั่งรู้ เพียงแค่พระเอกเอามือไปสัมผัสเท่านั้นนะครับตัวเขาก็สามารถรับรู้ถึงแกนกลางของไม้ ว่าเป็นไม้ชั้นยอด เป็นไม้ที่ลายสวยมากๆแน่นอนนะครับ แต่ทว่าปรมาจารย์เจ้านี้ไม่ยอมเชื่อพระเอกนะครับ ตัวเขาไม่รู้ว่าพระเอกเป็นใครมาจากไหน ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับเขานั้น เขาก็คงจะต้องมีชื่อเสียงมากกว่าอยู่แล้ว มีความรู้ในการด้านค้าไม้ตรวจสอบไม้ มาตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมานี้นะฮะ แต่ทว่าแม่นางชูเชียก็ยังเชื่อใจในตัวพระเอกมาก ตัวเธอก็ยอมที่จะเดิมพันเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าผ่านี้ไม้นี้ออกมาแล้ว เป็นไม้ชั้นยอดมีลายสวยที่โดดเด่นแล้วล่ะก็ข้าจะเดิมพันมันที่ 500,000 เหรียญทองเลยทีเดียว ซึ่งตัวเจสาวสุดสวยของเรานะฮะที่ได้เห็นพระเอกแล้ว ตัวเขาก็มีความสนใจในตัวพระเอกมาก ถึงแม้ว่าพวกเขาจะแพ้เดิมพัน ถ้าเกิดว่ารู้ถึงความสามารถของพระเอกแล้ว มันก็เป็นเรื่องดีต่อพวกเขาเหมือนกัน ที่จะดึงพระเอกมาร่วมธุรกิจของพวกเขานะครับ ก็เลยได้ยอมรับในข้อเสนอของแม่นางชูเชียไป หลังจากนั้นพระเอกไม่รอช้าในการใช้วิชาดาบของเขานะครับเป็นการฟันไม้ทำการฟันไม้แบบจงเจงจงเจงจงเจงโคตรเร็วนะฮะสุดท้ายแล้วพระเอกก็สามารถฟันมาได้สำเร็จนะครับซึ่งแกนกลางของมันก็เรียกได้เลยว่าเป็นไม้ที่สวยมากๆนะครับจึงทำให้ปรมาจารย์เจ้าที่เห็นเช่นนี้ตัวเขาก็ถึงกับรู้สึกชื่นชอบเลยนะครับเขานั้นก็ยอมซื้อในราคา 100,000 เหรียญทองนะครับไม้ท่อนนี้ก็จะมีราคาที่มากกว่า 100,000 เหรียญทองแน่ๆตัวเขาก็ยังมั่นใจเหมือนเดิมนะครับถึงแม้ว่าจะมีท่อนไม้นี้หลายๆท่อนก็ตามนะครับพระเอกก็ยังจะต้องแพ้การเดิมพันของเขาอยู่ดีซึ่งพระเอกก็ยังบอกว่าเกมยังไม่จบนะฮะอย่าเพิ่งนับศพทหารมันยังเหลือไม้อีกหลายๆท่อนที่ยังไม่ผ่าเลยพอพระเอกได้ทำการผ่าไม้ท่อนที่2ไปเท่านั้นแหละครับผมมันจะมีสีลวดลายที่สวยมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับจึงทำให้ปรมาจารย์เจ้าที่เห็นลายไม้แล้วตัวเขานั้นก็ตั้งราคาไม้นี้อยู่ที่ 400,000 เหรียญทองเลยก็ว่าได้อยากจะซื้อกับอาหมิงไปนะครับแต่ถ้าว่าเจ๊สาวของเราไม่ยอมนะครับเจ๊สาวของเราตั้งราคาที่1 ล้านเหรียญทองในการซื้อไม้ทั้งหมดของอาหมิงไปจนอาหมิงในตอนนี้ก็ดีใจมากๆนะครับเงินจำนวนมากขนาดนี้ตัวเขาก็จะรักษาหลานสาวของเขาให้หายกลับมาเป็นปกติอย่างแน่นอนนะครับจึงทำให้เจ๊สาวสุดสวยของเราที่ได้เห็นความสามารถของพระเอกแล้วในการตรวจสอบสัมผัสไม้นะฮะตัวเขาก็รู้ได้เลยว่าพระเอกจะต้องเป็นคนที่มีพรสวรรค์แน่ๆในตอนนี้เดินเข้ามาหาพระเอกเลยเชิญพระเอกไปเป็นแขกของเขาตัวเขาก็ได้แนะนำตัวให้กับพระเอกได้รู้ว่าข้ามีนามว่าไปชูชีเป็นเจ้าของร้านเครื่องประดับในเมืองแห่งนี้ถ้าเกิดว่าท่านนะต้องการมารวมเป็นแขกของข้าสามารถมาหาข้าได้ทุกเมื่อนะซึ่งพระเอกก็ได้ตอบตกลงไปนะครับแต่ในตอนนี้ยังไม่ว่างอนาคตถ้าเกิดว่าข้าว่างข้าจะมุ่งเดินทางไปหาท่านอย่างแน่นอนก่อนที่เธอจะได้ขอตัวลาจากพระเอกไปนะครับซึ่งก็ทำให้แม่นางชูเชียนี้ก็ถึงกับรู้สึกหึงหึงพระเอกเล็กน้อยนะฮะเจ๊สาวของเราสวยกว่านะครับ damage ก็รุนแรงกว่าอีกด้วยนะฮะก็จะมีอาการหึงเล็กน้อยนะครับซึ่งท่านอามิงก็ได้กล่าวขอบคุณพระเอกไปเพราะถ้าเกิดว่าไม่มีพระเอกในครั้งนี้ตัวเขาก็คงจะไม่ได้เงินจำนวนมากมหาศาลในการรักษาหลานสาวของเขาแน่นอนตัวเขาก็คิดจะให้ค่าตอบแทนพระเอกไปนะครับในราคา 100,000 นะฮะเป็น 100,000 เหรียญทองเป็นค่าตอบแทนที่พระเอกช่วยเหลือเขาแต่พระเอกไม่ได้รับนะครับตัวเขาก็อยากจะมีสิ่งที่ขอร้องจากท่านอามิงเหมือนกันก่อนที่พวกเขาจะมุ่งเดินทางไปที่บ้านอามิงในทันทีเพื่อคุยธุระที่พระเอกต้องการอยากให้เขาช่วยเหลือในครั้งนี้ซึ่งสิ่งที่พระเอกต้องการให้ท่านอามิงช่วยก็อยากจะให้ท่านอามิงพามุ่งเดินทางไปที่ถ้ำหยินนะครับเป็นถ้ำหยินบริสุทธิ์เพื่อที่จะทำการรักษาแม่นางซูเซียให้หายกลับมาเป็นปกติให้จงได้แต่ว่าท่านอามิงก็ไม่ได้ยอมรับคำขอตกลงจากพระเอกนะครับเนื่องด้วยที่สถานที่นั้นก็ถือได้ว่าเป็นถ้ำแห่งการกินคนนะครับคนที่เข้าไปไม่มีใครที่จะสามารถรอดออกมาอย่างมีชีวิตได้ ตัวเขาก็เลยได้ตอบปฏิเสธพระเอกอย่างเต็มที่ ถึงแม้พระเอกจะขอร้องอะไรยังไงก็ตามนะครับ แต่ทว่าในจังหวะนั้นเอง หลานสาวของเขาก็ได้ออกมานะครับ ตัวเธอก็จะเป็นคนพิการท่อนล่างนะฮะ หลังจากที่ได้รับอุบัติเหตุมาก่อนหน้านี้นะครับ ตั้งแต่ตัวเธอที่ยังเป็นเด็กพ่อและแม่ของเธอได้ตายไป แต่ตัวเธอก็ยังมีชีวิตรอดออกมา แต่ชีวิตก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับ ซึ่งพระเอกที่เห็นเช่นนี้แล้วนะครับ ได้เห็นอาการบาดเจ็บของเธอ พระเอกก็พอจะรู้ในการรักษาเลยนะครับ พระเอกก็ได้ยื่นข้อเสนอกับท่านอาหมิงไป ถ้าเกิดว่าข้าช่วยรักษาหลานสาวของท่าน ให้หายกลับมาเป็นปกติได้ ท่านจะยอมพาข้าไปที่ถ้ำยินหรือเปล่า จึงทำให้ตัวเขาก็ยอมรับในข้อเสนอของพระเอกไปนะครับ หลังจากที่พระเอกได้ทำการรักษาหลานสาวผ่านไประยะเวลาไม่นานนะครับ พระเอกก็สามารถทำได้สำเร็จ หลานสาวของเขาก็สามารถลุกยืนกลับขึ้นมาได้อีกครั้ง อาการอัมพาตก่อนหน้านี้นะครับ พระเอกก็สามารถรักษาให้หายขาดมาเป็นปกติได้ แต่ก็ไม่รู้ฮะว่าพระเอกนั้นรักษาวิธีไหน รู้อีกทีก็คือตัวเธอหายเป็นปกติแล้วนะครับ จึงทำให้ท่านอาหมิงที่ได้เห็นเช่นนี้ ตัวเขาก็ได้กล่าวขอบคุณพระเอกไป โดยไม่รู้ว่าจะหาอะไรมาตอบแทนแล้วนะครับ เขาก็ได้ยอมรับข้อเสนอว่าจะพาพระเอกไปที่ถ้ำหยิน ถึงแม้ว่าจะอันตรายถึงแก่ชีวิตของเขา เขาก็จะยอมเหมือนกันนะครับ หลังจากที่พวกเขาเตรียมตัวเสร็จสรรพแล้วเรียบร้อย ก็ได้รีบมุ่งเดินทางไปที่ถ้ำยินแห่งนั้นไปนะครับ ซึ่งพอพวกเขามาถึงเท่านั้นแหละครับผม มันก็มีอันตรายมาดักหน้าพวกเขาเลยนะครับ มันมีหมีตัวขนาดใหญ่ในการบุกเล่นงานโจมตีพวกเขาไปเหมือนกัน แต่แล้วว่าใน EP นี้ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ EP 2 เดี๋ยว EP หน้าจะรีบมาต่อให้ทุกคนเร็วๆนี้เลยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย